สวัสดีครับพี่น้อง เดี๋ยวขอสิพาอันนี้โกโคดเด้อนี่เด้อกำลังสิกลับบ้านพี่น้องว่างานนี่คนละอันเด้อค่ะเด้อกับอันวังหันน่ะนั่นอันนี้อยู่ในวัดเถอะนั่นแหละอัน What?
Two two by itself.
อันฝนสิตกพี่น้อง เป็นสันเป็นขาบเป็นคราบอยู่เนาะให้เบิ่งเอาติล่ะมันนั่นคืออยู่บ่จะว่า คืออยู่เด้อืมฝนสิตก ฝนสิตก เขาบอกว่าวันเสาร์ before guy him work in here นี่
That's right. Yeah, Robin worked there. Right there in the corner.
Yeah. อืมยังวะนี่ละ เห็นบอเห็นบอขึ้นทางด่วนแล้วพี่น้องขึ้นทางด่วนแล้ว ดูไปด้วยกันนะคะเว้าแน่บ่เว้าแน่ข่อยก็เว้านำพ่อใหญ่ไปนำอันนี้ข่อยไปนำเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งไปนำกันในวิดีโอน่ะอันละฝนก็ตามลงเรื่อยๆตามลงเรื่อยๆเลยพี่น้องเห็นบ่นาแรงกับอีหยังน่ะนะบูเลบูลูบาบ่นี่
Wurundjeri.
บรองโคลี
That's it.
นาแรงอันบิสเบิร์นพี่น้องเอ้ยสิกลับบ้านแล้ว มาโกโคดโอ้ยคักหลายมา But sweet good honey.
Yeah, very good actually.
Yeah.
We'll have some when we go home.
Yeah, I put in the freezer แล้วเห็นบ่เฮ็ดอันเฮ็ดของหวานพี่น้องมื้อเช้าเอามา ทุกคนมักเบิดกินนำกันหมดเลยเพิ่นก็แซ่บเฮาก็แซ่บเนาะพี่น้องเห็นบ่บ่ธรรมดาผัวเพิ่นบ่สำบายแล้วก็เลยพากันมา มาเบิ่งนั่นแหละ I never I never อีหยังว่าสิว่าหยังโอ้ยเว้าในนี้บ่ได้เลยพี่น้องมันโลกโลกคนละคนละคนละอันเนาะพี่น้องเนาะบ่เป็นหยังนั่นล่ะจังใดก็สิได้เอาไว้ซ้ำนี่สักก่อนเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้เด้อบ่เอายาวดอกถ้าเอายาวแล้วมันอันนี้โพดมันอันนั้นพ่อใหญ่เป็นคนขับรถพี่น้องพ่อใหญ่ขับรถ อันอันขี้ฟ้าก็ต่ำต่ำพี่น้องเลยจะเบิ่งเอา ต่ำแฮง บ่ได้สูงจักหน่อยเลย เสานาแรงค่ะนาแรงเสาเด้อค่ะเด้อ one exit at that นั่นละ จังไดก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อถ้ามาก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ Subscribe Subscribe แอดมิน นั่นล่ะถ้าคิดคิดว่าคลิปนี้มันดีก็ Subscribe ให้นำแน่ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง บ๊ายบาย see you bye.